สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงกันค่ะตำมันพริกหยวกใส่ปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตอนนี้เห็ดแชมปิญองเอาอบทอดใส่เนยแล้วก็ผักชีลาวหน่อไม้เด้อค่ะนี่ตำพริกอันนี้ค่ะเอาเผาแล้วก็มาตำมาค่ะเด้อเดี๋ยวพามากินนำกันค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยค่ะสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะมาวันนี้หญิงกิกกี้จะพามากินตำแก้วปลาแดกค่ะตำบักพริกหยวกนี่บักพริกน้อยๆเราตำใส่แก้วปลาแดกเป็นตอนแล้วก็ไข่แล้วก็ทอดปลาค่ะผักก็มีผักหยังหลายค่ะบัก แตงกวาแล้วก็ เห็ด ทั้งปิญยอง อบเนยค่ะมาค่ะมากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ God dag alle sammen. Nu kommer spise lunsj på heter ทิสในpå søndag นะคะเพื่อนๆค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่บ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะมากินข้าวค่ะเบิ่งปลาแดกก็เป็นตอนเด้อค่ะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นพริกเผาค่ะพริกหยวกสีเขียวๆเผา แซ่บเป็นตะนายมาค่ะม่วงไป นี่ก่อน เผ็ด เผ็ดอยู่ ปลาสบะทอดค่ะ เบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยบัมบูส <laughs> แซ่บ มาทำไงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่กี้มากินทั้งสี่ค่ะแบบ อีสานบ้านเฮา กินอาหารฝรั่งกินบ่อยู่ท้อง ผักชีลาวค่ะ คนน่ะใส่มือเลยค่ะเด้อกินทั้งใส่มือละ ไปหนึ่งข้าวเหนียว จดจ้าจุกจ้าแล้วก็เจ้มจนอย่างตามเคยค่ะต้องส่งกล่องบริษัทนะ ตอนประแดกไปค่ะเรื่อยค่ะมา มันก็มีเสน่ห์น้ำสีประแดกนี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะกิลีค่ะกิลีค่ะ
อันนี้ไข่ต้ม ยำตูมกลันชีเลยค่ะ ดี ไม่เชื่อยัง ภาษาฝรั่งเงินบ่เป็นดอกสร้างเถอะ หรือว่าตำบักพริกหยวก เป็นฝรั่งฝรั่ง ขี้ข้านแปล แปลบ่เป็นล่ะค่ะ ข้านแปลคือแปลบ่เป็นนั่น <laughs> มา คำยังไง พริกหยวก สเต็ก แชมปิญองเมสเมอร์
จุดจัดจุกเจ้าแล้วก็จ้ำจ้ำนี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอม มาใหม่กันไงปวดโผล่เนาะ เอาต้มใส่รสดีก็น้ำปลาแดกกัน นัวไปกันมา มาค่ะ บัมโบช กินกับข้าวมันจะอย่าง เผ็ดล่ะ จังยังกินข้าวอยู่กับแงนค่อยขึ้นนกเจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ลูกหลาน แล้วมาแงนเลยหนัง หอมแดงค่ะหอมแดงค่ะเพื่อนๆค่ะ มา มันมาค่ะมันมาโฟกัสนะโฟกัสทำไมโฟกัสทำไมกล้องมา ปากสะบัด ผู้บ่าวติดตื่มกันน้ำแม่ น้ำสีประเดี๋ยวละเพื่อนๆนะ สนิทล้นหลามเถอะนะ <laughs> น้องเจ้าของ
ไปแล้วครับเพื่อนๆหลายนาทีแล้วเนาะ มากินอ่างเพื่อนๆซ้ำนี่ละ แจ่วปลาแดกเบิ่งสีสันพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บครับ บ่แม่นว่าจะแซ่บได้แซ่บอีหลีครับเพื่อนๆเอ้ยอย่าลืมกินข้าวกินปลาเด้อครับเพื่อนๆเอ้ยสิได้สุขภาพแข็งแรงกินผักหลายๆสิได้สุขภาพแข็งแรงก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆตามเคยละขอบคุณเพื่อนๆที่ยังเข้ามาติดตามหญิงกิกกี้เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขรวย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 ตามเคยแหละค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ